พามาดูเทคนิคการทำให้กุยช่ายมัน แตกกอเร็วแล้วก็ สู้โรคนะครับ อันนี้เพิ่งผ่านหน้าฝนมานะ ของผมไม่ตายสักกระถางเลยนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยตอนปลูกไปมีแค่3ต้นเท่านั้นนะครับ ตอนนี้แตกกอเป็นเดี๋ยวขอนับก่อนนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14จาก3ต้นนะครับ3ต้นกลายเป็น14ต้นนะครับ ในระยะเวลาประมาณ2เดือนนะ
เดี๋ยวผมให้เทคนิคที่ผมปลูกไปนะครับ แล้วก็การดูแลเนาะเอาที่การดูแลก่อน คุณสังเกตไหมฮะ มันคล้ายๆกับ ต้นหอมนะกุยช่าย คือถ้าเราอยากจะให้มันแตกกอขยายพันธุ์แตกกอเร็วๆเนี่ย เราทำยังไงนะ เทคนิคที่หนึ่งก็คือเนี่ยคุณพยายาม ลอกกาบใบตรงนี้ใช่ไหมเห็นไหม มันจะมีกาบใบ เวลาเรากินใช่ไหมครับ เวลาเรากิน บางคนจะตัดไปเลยใช่ไหมตัด บางคนก็จะตัดเนี่ยส่วนมากเขาก็จะตัดไปเลยใช่ไหมแต่ว่าของผมเนี่ยเวลาผมไปกินนะผมเด็ดเอาเนี่ยเด็ดไปแบบนี้เลย ปึ๊บ เด็ดออกมาแบบนี้ เนี่ยพยายามเด็ดแบบนี้ นะครับ คือถ้าเราเด็ดแบบเนี้ยมันเด็ดออกมาแบบเนี้ยนะมันก็เหมือนต้นหอมแหละครับ มันก็จะแตกกอไวนะครับ นี่ถ้ามีขาวๆเห็นไหม ขอหมุนกัน ปึ๊บคือถ้ามี กาบขาวๆนะพวกเนี้ยเราก็พยายามดึงออกให้เขา แบบเนี้ย กาบขาวๆที่มันแห้งนะครับพอเราเด็ดไปกินแล้วมันก็จะมีพวกเปลือกขาวๆนี่แหละที่มันแห้งเราพยายามดึงออกนะครับ นี่พวกแบบเนี้ยเห็นไหม เนี่ยครับ พอเราดึงออกแล้วมันจะแตกกอเร็วขึ้นเลยนะครับ ของผมแค่2เดือน 2 เดือน ไม่เกิน3เดือนอะนะจาก3ต้นก็กลายเป็น14แล้วตอนนี้ <coughs> ต่อครับ ในการดูแลของผมนะครับ ผมก็จะรดน้ำแค่วันละครั้งเท่านั้นนะครับ เพราะว่า ไอ้กุยช่ายหรือต้นหอมเนี่ยครับเหมือนกันเลยก็คือ เขาไม่ชอบน้ำแฉะเนาะทีเนี้ย ก็ให้น้ำแค่วันละครั้งนะครับ แต่ทีเนี้ย ที่เด็ดผมอยู่ตรงนี้ คือผมจะให้อาหารเขาอาทิตย์ละครั้งนะครับ อาหารก็คือผมจะใช้ตัวน้ำหมักกากถั่วเหลือง นี่ อันนี้เป็นน้ำหมักกากถั่วเหลืองนะ <laughs> อันเนี้ยวันนี้ถ่ายเองนะอาจจะนั่นหน่อยนะครับ ผมจะให้น้ำหมักกากถั่วเหลืองนะ ผสมกับตัวฟอสเฟต นะครับผงฟอสฟอรัสเข้มข้นนี่แหละตัวนี้ วิธีใช้ของผมก็คือผมจะใช้เจ้าตัวเนี้ย นะ ประมาณ1ช้อนนะครับไม่เกิน3ช้อนนะครับผสมกับ น้ำหมักกากถั่วเหลือง นะครับประมาณ1ลิตรเนาะเอาตัวเนี้ย1ลิตรมาผสมกับตัวนี้ ประมาณ3ช้อนนะครับแล้วก็ หมักทิ้งรวมกันไว้นะครับ เวลาผมจะใช้ผมก็จะใช้เนี่ยเอามาผสมน้ำอีกทีหนึ่งเนาะพอเราเอา2ตัวนี้รวมกันแล้วใช่ไหม แล้วหมักทิ้งไว้ประมาณ1อาทิตย์เนาะ ตัวน้ำหมักตัวเนี้ยนะฮะจะไปดึงสารอาหาร ออกจากตัวนี้นะครับ แล้วก็ เวลาจะใช้เนี่ยของผมก็จะเอาตัวน้ำหมักที่ผสมกันแล้วเนาะ เอามา ประมาณ2ช้อนโต๊ะ 2-3 ช้อนโต๊ะแล้วแต่นะครับแล้วก็ผสมน้ำอีกบัวหนึ่งนะครับแล้วก็เอามาลดนะครับทุกๆ7วันนะครับ มันก็จะทำให้มันนี่แหละต้นแข็งแรงแล้วก็แตกกอเร็วนะครับอันนี้มันเป็นอาหารนะให้เราเข้าใจอย่างนี้เข้าใจว่ามันเป็นอาหาร ถ้าเกิดว่าผมไม่ให้ตัวเนี้ยทุกอาทิตย์เกิดอะไรขึ้นมันจะไม่โตขนาดนี้มันจะไม่แข็งแรงขนาดนี้ เหมือนคนแหละครับนะถ้าไม่ได้กินอาหารนะนี่ของผมนี่ตอนนี้น่าจะประมาณศอกหนึ่งนะ สูงประมาณ 30% นะครับ ทีเนี้ย ต่อไปเดี๋ยวจะพาไปดูวิธีการปลูกเนาะ นะครับปลูกยังไงไม่ให้มันเน่าให้มันรอดหน้าฝนเพราะว่าปัญหาใหญ่ๆเลยของพืช ประเภทนี้ครับพวกต้นหอมพวกกุยช่ายเนี่ยนะฮะเขาจะชอบตายในช่วงหน้าฝนนะเดี๋ยวไปดูกัน
อันดับแรกเลยผมก็จะลอง เราจะแยกมาปลูกในกระถางเนี้ย สักประมาณ3ต้นพอ นะครับน่าจะได้ 3-4 กระถางแหละวันนี้นะ อันดับแรกผมก็หาอะไรรองก้นหลุมนิดนึง ทีนี้ อันนี้ดินเก่าในกระถาง ผมจะใช้ดิน จริงๆ ถ้าเป็นดินเก่าก็ดีมากนะครับถ้าไม่มีดินเก่าเอาเป็นดินอะไรก็ได้ เนาะ จะใช้เป็นดินอะไรก็ได้ได้หมดแหละ นะครับ ดินเก่าแล้วก็ส่วนอันนี้เป็นปุ๋ยหมักที่ผมทำไว้คลิปก่อนหน้านี้ นะครับ ก็ อัตราส่วนอยู่ประมาณ1:1นะครับ ตัวดิน1ส่วนแล้วก็ตัวปุ๋ยหมักประมาณ1ส่วน นะ ซุป คลุกๆกันหน่อย แล้วก็ใส่เข้าไป ผมจะเหลือพื้นที่ นี่ลองไปนิดนึงผมจะเหลือพื้นที่ไว้ ประมาณคืบหนึ่งนะครับเพราะว่ารากเจ้าตัวนี้มันจะอยู่ประมาณลงไปประมาณคืบหนึ่งแล้วทีนี้ อันนี้เป็นเทคนิคที่ ทำให้ ตัว กุยช่ายหรือพวกพืชของผมเนี่ยไม่ค่อยเป็นโรคเนาะเพราะว่าช่วงหน้าฝนใช่ไหมมันจะชอบเป็นแบบ พวกรากเน่านะครับ ทีเนี้ย เราจะเลี้ยงไตโคเดอร์มาไว้ ในดินนะครับในกระถางของเรา ถ้าเกิดไม่มีพวกนี้ล่ะไม่มีพวกอินทรีย์วัตถุก้อนใหญ่ๆล่ะอันนี้จะใช้เป็นกิ่งไม้เศษไม้ก็ได้นะครับถ้ามีก้อนถ่านนี่ก็ยิ่งดีเลยนะครับเพราะว่าตัวก้อนถ่านเนี่ย นะเขาจะดูดความชื้นได้ดีนะครับ ใหญ่ๆแบบเนี้ยอันนี้มันจะเป็นบ้านของเชื้อราเป็นบ้านของจุลินทรีย์นะครับ พอผมลองด้วยตัวนี้แล้วใช่ไหม ทีนี้ผมก็เติมเชื้อเข้าไป อันนี้เป็นไตโคเดอร์มานะครับ ไตโคเดอร์มาเชื้อสด นะ อุ้ยเยอะไป <laughs> เยอะไปเยอะไป ประมาณนี้ครับ จริงเยอะไปนะใส่ไปไม่กี่ก้อนก็ได้ออกมาเยอะไง <laughs> ผมก็จะลองก้นหลุมไปนะครับ ลองก้นหลุมเสร็จก็ตามด้วย ดินหมักนะครับ ดินผสมปุ๋ยหมักนั่นแหละ อันนี้จะใส่ไปให้เต็มเลย แป๊บหนึ่งครับ ผม ไม่ได้ตวงแบบเป๊ะๆนะกะๆเอาอะครับ ก็ประมาณ1 ต่อ 1นะครับ เอาให้เต็มเอาให้แน่นเลยนะครับ อันนี้มันก็ปกติไม่มีอะไรมากครับ คืออย่างนี้ครับทำไมหลายๆคน เวลาเอาไปปลูกแล้วมันชอบเน่ากันใช่ไหมทั้งที่เราเคยใช้ไตโคเดอร์มาใช้ จุลินทรีย์นั่นนี่เข้าไปแล้วมันก็ยังเน่า เหตุผลหนึ่งผมคิดว่ามันน่าจะเป็นเพราะว่า ตัวเชื้อรามันไม่มีบ้านอยู่นึกออกไหม <laughs> ตัว อย่างไตโคเดอร์มาเราใส่เข้าไปเนี่ยนะครับ พอแบบ ไม่มีบ้านอะนะเดี๋ยวมันก็ตายอะครับเนาะ เราก็เลยทำบ้านให้เขา นะโดยการเอาอินทรีย์วัตถุชิ้นใหญ่ๆนะครับ รองก้นหลุมเข้าไป เอา สวยแล้ว <laughs> โอ้ย <laughs> ขาดเฉย ตายแล้ว โอเค ขึ้นมาแล้วครับ โอ้โห คุณดูรากเขา คุณรากเขาดีมากเลยนะครับ เมื่อกี้ผมดึงขาดไป <laughs> ทีเนี้ย ผมปลูกง่ายๆเลย นี่ นะ เอาแค่3ต้นพอ แค่นี้แหละครับ มันปลูกง่ายๆ แต่ว่า จะรอดไม่รอดเนี่ยฮะ โอเค แล้วผมก็ปลูกลงไปธรรมดานี่นะครับ ผมต้นยาวมากเลยนะคุณดู <laughs> ยาวกว่าแขนผมอีก นะ ดูคุณดูระบบรากเขา คือรากเขาจะเยอะมากนะครับ คือ พอรากเขาเยอะเขาก็จะกินอาหารได้ทีละเยอะใช่ไหมครับ อันนี้มันเป็นเพราะฟอสฟอรัสในดินนะครับ ตัวผงที่ผมใช้น่ะมันเป็นตัวบำรุงราก ทำไมรากมันถึงเยอะทำไมมันถึงโตเร็วแบบนี้ครับ ก็เพราะว่าถ้ารากเขาเยอะแล้วใช่ไหมรากเขาเยอะเขากินอาหารได้ทีละเยอะเขาก็โตเร็วต้นเขาก็สมบูรณ์ครับ แตกกอแตกอะไรเร็วนะ ทีนี้ เสร็จละเดี๋ยวผมจะ ปลูกใหม่ๆแล้วผมจะเอาใบไปกินเลยเนี่ย นะครับ ถอนใบออก ประมาณนี้ รดน้ำธรรมดานะครับ ในช่วง7วันแรก เนาะ7วันแรกผมจะ ยังไม่ให้น้ำหมักเขานะครับ นะแต่ก็จะให้น้ำแค่วันละ1ครั้งเท่านั้น แล้วก็จะเก็บในร่มก่อนนะครับยังไม่เอาไปแดดนะ ยังไม่เอาไปแดด 100% นะครับ เก็บในร่มก่อน ประมาณ1อาทิตย์ หลัง1อาทิตย์ไปค่อยย้ายไปไว้ในร่ม แล้วก็ให้อาหารเขานะครับ อาหารก็อย่างที่ผมบอกไปนะ ก็มีแค่แบบฟอสฟอรัส ผงฟอสฟอรัสกับ น้ำหมักกากถั่วเหลืองนั่นแหละครับ อาทิตย์ละครั้ง นี่ ประมาณนี้ครับ แล้วเดี๋ยวอันนี้ผมก็จะ ขยายต่อ <laughs> โอเค คือ ก็ง่ายๆแค่นี้เลยครับ คือเนี่ย ปัญหาที่ปลูกแล้วตาย มันก็เป็นเพราะว่า ตัว
เชื้อโรคในดินนะครับ คือเราป้องกันด้วยไตโคเดอร์มาแต่ทีเนี้ยหลายคนที่ใช้ไปแล้วมันไม่เห็นผลมันเป็นเพราะอะไร บางทีมันอาจจะไปตายนะครับ เพราะว่ามันไม่มีบ้านให้มันไม่มีอาหารให้มันนะครับ ก็ลองเอาเทคนิคที่ผมทำเนี่ยไปปรับใช้ดูนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ มีปัญหาอยากสอบถามอยากพูดคุยแลกเปลี่ยน ทักเข้ามาได้เลยนะครับ ผมทิ้งข้อมูลติดต่อไว้ ในหน้าช่องแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ โอเค สวัสดีครับ